อัปเดตล่าสุดราคาข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ประจำวันที่ 25 สิงหาคม 2566 ขอบคุณข้อมูลจากกรมการค้าภายในที่แอดมินหยิบเรื่องราคาข้าวโพดเลี้ยงสัตว์มาฝากพี่ๆน้องๆทุกท่านได้รับทราบกัน ไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์จังหวัดเพชรบูรณ์ผู้ค้าท้องถิ่น ข้าวโพดเมล็ดความชื้นไม่เกิน 30% ราคาอยู่ที่ 8 บาท 30 สตางค์ต่อกิโลกรัม ถึง 8 บาท 50 สตางค์ต่อกิโลกรัม ข้าวโพดเมล็ดความชื้นไม่เกิน 14.5% ราคาอยู่ที่ 11 บาทถึง 11 บาท 20 สตางค์ต่อกิโลกรัม ถัดมาเรามาเช็คกันต่อกับราคาอาหารสัตว์ ความชื้นไม่เกิน 14.5% ราคาอยู่ที่ 11 บาท 83 สตางค์ต่อกิโลกรัม ถึง 11 บาท 85 สตางค์ต่อกิโลกรัมค่ะ ก็คอมเมนต์พูดคุยแจ้งข่าวกันได้นะคะ สำหรับพี่ๆน้องๆชาวไร่ข้าวโพดทุกท่าน คลิปนี้แอดมินขอตัวลาไปแล้วค่ะ โชคดีร่ำรวยทุกท่าน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ